ครับผม
ครับผมดีเซลเล็กเพชรยินดีครับ
วันนี้เราเจอกับฤทธิเดชนะเฮ้ยเคยปะทะกันบ้างยัง
ครับผม ไม่เคย
อย่างวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ว่าเช้ามาเป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อยครับ
เกินนิดหน่อยวันนี้ก็ซ้อมอยู่เพชรยินดีเหมือนเดิม
ครับ
กี่วันรอบนี้
ก็สองสามอาทิตย์ครับ
เราทางอาทิตย์นะเรานี่ประเภทยังไง
ก็เดินเบียดเรื่อยๆร้อยหกสิบหก
เราสูงเท่าไหร่ น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเก้า ยี่สิบห้า
ชกมาถึงสองร้อยยังนี่
น่าจะถึงแล้ว
ได้ได้นะสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
ก็แพ้เพชรสมานแพ้เพชรไพลินแล้วก็ชนะเพชรศิลา
ล่าสุดเราชกไว้ร้อย
ร้อยยี่สิบสอง
เวทนี้นะคุมกิโลเวทนี้
สี่โล
สี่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 ห้าโลน่าจะมีนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ตังครับ
อ่ะฝากไปครับเชียร์หน่อย
ครับก็ฝากทุกคนครับก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ เพื่อนร่วมรายการทุกคนครับ
ครับโอเคขอให้โชคดีน้องชายครับโอ้ วันนี้เราเจอกับ ใครดีเซลเล็กไหม วันนี้ร้อยเท่าไหร่ มาว่าเช้าเป็นไงบ้าง
เงิน
วันนี้ผ่านเรียบร้อย เราไปซ้อมอยู่กับที่ไหน
เกียรติ
กี่วัน
เดือนกว่า
เราก็ฝีมือนะแข้ง แข้งซ้ายนี่ยังทำงานได้ดีนะ เขามีอะไรบ้างดีเซลเล็กที่ชกเขาเห็นที่เห็นนะ
ก็มีเข่า
เข่านะ เราน่าจะยาวกว่าเขานะเราสูงเท่าไหร่ น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้เขายี่สิบครับ
ชกมวยมานี่ถึงร้อยยัง นะ
เก้าสิบ
เก้าสิบกว่าไฟนะสามไฟล่าสุดเป็นไงชนะกี่ไฟ
ก็มีเสมอมีแพ้แล้วก็ชนะ
ล่าสุดชนะใช่ไหมวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ด
วันนี้ร้อย
ยี่สิบสอง
อันไหนดีกว่า
ยี่สิบเอ็ดดีกว่า
ดีกว่านะอันนี้ก็คุมกิโลเนี่ย
สี่โล
สี่โลก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็วันนี้เต็มที่แน่นอนฝาก
โอเค ขอโชคดีครับ